เช้าวันใหม่ที่สดใสบนถนนซันโรดดูน้องแมวตัวนั้นสิ เอาละวันนี้เราจะต้องส่งของโดยไม่หลงทางให้ได้เลยฮะอ้าว
อืมอืม อืมอืม อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์
คือทำไมไม่ทักทายกันหน่อยล่ะครับ
คือว่าไม่อยากจะกวนคนที่หนีออกจากบ้านตั้งแต่เช้านะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถ้าอย่างนั้นจะไปไหนเหรอของเยอะแยะเชียว
คือว่าวันนี้มีทัศนศึกษานะครับ
อ๋อดีจังเลย
เหมียว เดี๋ยวอ๋อ
เฮ้ได้ยินว่าเหมียวด้วยล่ะ
เสียงจามผมนะครับขอโทษนะครับผมเกิดจะสายแล้ว ไปก่อนนะครับ
ไปดีมาดีนะ อย่าลืมซื้อของฝากด้วยนะ
あの空へ君と走り出そう。願い事全部叶えてあげる。
เนียนคุย รักน้องต้องมีเหมียว
あれやこれやと押し寄せて、いつの間にか日常グッバイ。あの手この手猫手助け、ぐるぐる回るトライアングル。うかうかしてられない、急がなきゃいけないって君への想いもそうなんだか空回りでついてないことも大きなチャンスになるかもしれない。君の笑顔が見れたならきっとにゃんとかなるって前を向けるよ。まさににゃんだろう、いつかこの手届きますように。願い事全部叶えてみせるよ。
เหมียวตัวที่ 7 จะรอจนกว่าจะมืดนะ หัวใจ
อ่าฮ่าในที่สุดก็มาถึงดินแดนที่ใฝ่ฝันเมืองหลวงแห่งอีเวนต์ทั้งหลายเกียวโต ตามหานางรำตามหามิโกะไม่สิก็เลยต้องฟังกฎพื้นฐานจากคุณไกด์บนรถซะก่อนสินะ
เออ เอามาถึงแล้ว ฉันทำตามที่สัญญาแล้วนะ
ขอบใจ ช่วยได้เยอะเลยจริง ๆ นะ
แต่ว่ามาปล่อยไว้นี่จะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่จำเป็นต้องห่วงไป บุญคุณนี้จะไม่มีวันลืมเด็ดขาด ไปละ เมียว
เอ้ย เลยมาบอกตอนจะออกจากบ้าน คิดว่าไม่รอดซะแล้วสิ
ลูกพี่ วันนี้ไปเกียวโตสินะ ฝากพี่มาสาไปด้วยสิ
ให้กับผมตามกลับบ้านเกิดด้วยนะครับ
เย้ย เอาละจากนี้ไปก็เป็นอิสระแล้วต้องใช้โอกาสนี้ตีซี้กับมิซุโนะให้ได้
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โคสกะคุงมีอะไรเหรอ เดี๋ยวก็ขึ้นรถสายหรอก
อ๋อ
เอ๊ะม.5 ห้อง 2 โรงเรียนโทกิวะทุกท่าน สวัสดียามบ่ายค่ะ ขอให้สนุกกับทริป 4 วัน 3 คืนที่เกียวโตนะคะ
พร้อมลุยกันมานานแล้วครับ
เก่งมากค่ะทุกคน จะอธิบายต่อนะคะ ที่นี่คือจุดกระโดดอันดับหนึ่งวัดคิโยมิสุนั่นเองค่ะ
ว้าว สูงจริง ๆ ด้วยล่ะ
มิซุโนะมันอันตรายนะ ถ้าตกลงไปแล้วก็จะทำยังไงอ่ะ
งั้นก็ลองกระโดดลงไปดูสิจุนเป๋
อย่า ทำบ้านแล้วเธอเนี่ยจะตกแล้วนะ
ไม่ได้ความเลย หรือว่านายจะ กลัวอย่างนั้นเหรอ
จะ ว่าไงนะ
โคสกะคุงเด้งดึงเลย
คนที่สักแต่พูดนั่นแหละที่บอกไม่ไกล
อะมีน้องเหมียวอยู่ด้วย
ก็จะกะกุงจุนเปกุงก็จะกะอยู่แถวนี้ไหมอ่ะ
กำลังเศร้าเรื่องอะไรอยู่นะ
ทำไมถึงเรียกชื่อเราล่ะ
เอ๊ะโคสกะคุง
ขอบคุณมากเหมียวไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้วอ่ะน้องป้าป๋าจ๋า
เป็นพระคุณมากเลยเนาะ
นี่ใครไปบอกนายเรื่องฉันน่ะ
พี่มาชาเข้าไปบอกในเมืองอ่ะ
ได้ยินมาแล้วล่ะครับเนาะถึงจะเป็นภูมิแพ้แมวแต่ก็ไม่เกรงกลัวเนาะ
หรือว่าเจ้าบ้านั่นมันคิดจะบอกไปทั่วทั้งเกียวโตเลย
ถึงแล้วล่ะ
เอาจริงเหรอครับเนี่ย
ที่นี่ก็คือพระราชวังเกียวโตค่ะ พระราชวังเกียวโตถูกสร้างขึ้นกลางยุคคามาคุระจนถึงต้นยุคเมจิค่ะ
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
วังเทนมัง
โอ้โห เทพแห่งการศึกษาสินะ นายน่ะมันบื้อ ไปซื้อเครื่องรางมาเลยปะแล้วจุนเปไปไหนเนี่ยฮะ
เอา
ใจหลายเนาะเท่านี้เจ้านายของผมก็จะรอดจากการเป็นเด็กซิ่วสักทีเมียว
เฮ้ยดีๆกับนายด้วยนะ
คิงคาคุจิ
เอายิ้มหน่อย
ซุปเปอร์ชิโบ
ซุปเปอร์ชิโบ
เรียวอันจิ
โอ้ฝึกสมาธิแบบเซน
สุดจะทนแล้วนะไฟ
ปราสาทนิโจ
โคสกะคุงล่ะ
อ๋อเห็นว่าไม่ค่อยสบายเนอะ
ตอนนี้เลยนอนพักอยู่บนรถอะ
เอ๊ะ จะเป็นไรไหมนะ
อัลฟาจังนี่สุดยอดเลยนะ
บ้าจริง ไม่มีทางอื่นแล้วด้วยสิ เอาละนี่เจนะ มีเรื่องฉุกเฉินจะให้ช่วย เบอร์มือถือฉันก็คือ เฮ้ย เย้ยโอ้
แหมหนูรู้เบอร์อยู่แล้วล่ะค่ะ
เย้ยหยอง คือแบบว่ามีเรื่องวานให้ช่วยหน่อยอะ
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี้เด็กก็ชอบเล่นกันแบบนี้เหรอเช็ค
โอ้โถยังอีกเหรอ หนักนะแถมยังร้อนด้วยยังเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเร็วๆเข้าสิแล้ว
ก็บอกแล้วไงเล่า
เหมียว
ทางฉันมันลำบากรู้ไหม ถ้ามันรีบจับแล้วทำให้มันหยุดปล่อยข่าวแล้วก็
แหมจริงๆผมก็ไม่รู้จักพี่มาสาสักเท่าไหร่หรอกครับ รู้แค่ว่าเขามีปัญหานิดหน่อยที่เกียวโตก็เลยมาอยู่กับคนรู้จักทางนี้เท่านั้นเองนะครับอ๋อใช่ใช่
อะไรเหรอ
เรื่องของฝากผมขอเป็นปลากินดาวระหมักมิโซะกับของจากร้านนิชิจิน
แมวไร้ประโยชน์ไอ้
1 2
เอ้าคุณพนักงานคนสวยขอบคุณครับ
เจ็บไปทั่วเชียวนะนาย
เงียบไปเลย
อะ
โคสกะคุงเป็นอะไรไหม
เอ๊ะ
ถ้ารู้สึกไม่สบายบอกอาจารย์ดีกว่าไหมจ๊ะ
อ๋อ ไม่ละสบายดี มิสโนะใจดีจัง
เอาจริงสิบ้านหลักของรุ่นพี่อิจิโนเซะอยู่นี่ด้วยล่ะ
เอ๊ะบ้านหลักเหรอ
จริงๆรุ่นพี่เป็นคนเกียวโตน่ะได้ยินว่าพ่อแม่อยู่ที่เกียวโตล่ะ
โอ้งั้นเหรอเนี่ย
จะว่าจังเลยเอ้ยทำกระหยิ่มยิ้มย่องอะไรกันนักกันหนอเนาะนี่จะทำยังไงกับเพลิงริษยาที่มันกำลังเดือดร้อนอยู่ดีๆนะ
คณะจารย์ผมจ้าผม
เอ๊ะว้า
ง่าย ทัศนศึกษาเนี่ยมันแหลมสุดๆไปเลยสุดยอด
รู้หารูกันแล้วเข้ามันต้องไม่รู้แน่ๆถ้านั้นเป็นฝั่งผู้หญิง
หมดอารมณ์เลย
พวกนั้นนี่เด็กชะมัด
หา
กับผู้หญิงน่ะเราต้องปฏิบัติอย่างให้เกียรติ ไปทำเหมือนก็เป็นของโชว์มันไร้เกียรตินะรู้ไหม
โคตา นี่นาย
เจอรูแล้วตรงนี้มองเห็นชัดแจ๋วเลย
เอาละ ก็อย่างที่พูดนั่นแหละ
ว้าว อะไรของนายเนี่ย
จะขอสักการะอย่างให้เกียรติที่สุดเลย
พระพุทธรูปเหรอ
หายห่วงหายห่วงไม่ได้ไม่เท่าไหร่หรอกจ้า แค่นี้ไม่ดูแปลกไปหรอก มีอะไรเหรอ
คือว่าค่ะไอเดะเธอน่ะ
ฮะ
เออ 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 นี่ไม่กล้าถามจริงๆด้วยอ่ะ
แปลกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคณะจังน่ะ
เซ็งเฟยไอ้น้ำมันบังหมดเลย
ฉันดูบ้างแน่โกตา
พวกแกอย่าดูนะ stop เลยหยุดเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะมิซุโนะ
โอ้มาอยู่ที่โรงแรมนี่เองเนาะ
พวกแกเหรอ
สวัสดี เมื่อตอนเที่ยงขอบคุณมากเนาะ
สวัสดีมีอะไรดีๆมาบอกด้วยรู้ทางนั้นมองเห็นชัดกว่านี้อีกพาไปดูอัปปะ
แก เฮ้ย ไม่ได้นะตัวฉันจะไปฟังเสียงกระซิบของปีศาจนะ เราจะทำให้มิซุโนะมัวหมองด้วยการแอบดูอย่างไรอย่างอายไม่ได้ แต่ว่าแค่นิดเดียวคงได้ถ้าเราปฏิเสธคำเชิญพวกแมวคำสาปอาจจะเกิดผลเร็วขึ้นอีกไม่มีทางเลือกแล้ว มันช่วยไม่ได้นี่มันเป็นคำสาปนี่ มันช่วยไม่ได้
จ๋า
เยอะ เยอะ เยอะ
โคสกะคุง
เหรอ ไม่นะคือไอ้นี่มันฉันไม่ได้จะแอบดูนะ คือที่นี่มันไม่ใช่บ่อรวมสินะ
นี่แก กล้าดีนี่นะนี่นะ ให้ตายสิเจ้าโคบ้ากามจะทำตัวงี่เง่าไปถึงไหนกันเนี่ย
คานะจัง ฉันน่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ก็ไม่คืบหน้าอะไรกับหมอนั่นเลยสิ นี่พรุ่งนี้เราไปอาราชิยาม่ากันเถอะนะ ชวนเจ้าโคบ้ากามไปด้วยก็ได้
เอ๊ะ
ให้มันเลี้ยงชดใช้เรื่องวันนี้ให้เต็มที่ไปเลยไง
นั่นสิ แต่ว่า โคสกะคุงก็น่าสงสารนิดหน่อยเหมือนกันอ้อย
ไม่มีทางซะละ
เจ็บจังเลยอะทำกันได้ นี่แน่
ไม่เดินจะอุ้ย
ถ้าจะเล่นนะฉันเอาด้วยนะ ใช่แล้วมันนอนไม่หลับแล้วนี่นะ
เอาเลยนี่แหละนี่แหละ
เอาเลยนี่นี่
โอซากะนี่สำนึกมาหรือยังเนี่ย
ขอโทษครับ นี่เป็นคำสาปตัวก่อภูมิแพ้เหรอฉันเกลียดทัศนศึกษาที่สุดเลย
เสียงระฆังแห่งเชตวันมหาวิหาร สนั่นดังทุกสิ่งล้วนอนิจจัง
ยอดเยี่ยมมากครับคุณหนู
เกียวโตอันเป็นบ้านเกิดแสนงดงามของข้า ข้ากลับมาแล้วแบบไม่เต็มใจด้วยละ
เหมียว
ฮารุฮิโกะฉันมีเรื่องอยากปรึกษานายมานานแล้ว
อย่างนั้นเหรอ
เอโกะเจ้าค่ะฮินาโกะเจ้าค่ะ มีหมดแล้วค่ะ ไอ้พี่เนี่ยดีจังเลยนะ ขนมบันไซของคิอง ดังโกะของชิโจข้าวราดน้ำชาตลาดชิจิกิไอ้ รวมผักสดจากโอฮาระ ขนมยูบะของเอซัง แถมยังมีแถมยังมี
ไม่ต้องห่วงไปหรอก แม่ให้ list ของฝากพี่เขาไปแล้ว แม่ได้แอบเปิดบัญชีลับเอาไว้เผื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยนะจ๊ะรู้ไหมลูก
เพื่อของฝากจากเกียวโตเหรอคะ แม่ใจเด็ดมาก
ไม่ไหวไม่ไหว
วันนี้เราจะให้เที่ยวอิสระกันเป็นกลุ่มๆ เวลารวมตัวคือ5 โมง ถ้ากลับมาไม่ทันโดนตรวจสัมภาระไม่รู้ด้วยนะ
โคตารีบไปกันเถอะ
เมลหาใครอยู่เหรอ
เมลหาแฟนอะ
ตอบแบบไม่อายฟ้าดิน
ตอบแบบไม่อ้อมค้อมเลยเหรอ
นี่ แฟนฉันมีเรื่องเจ๋งๆฝากมาบอกด้วยละ
เหรอ
ตามที่หาดูในเน็ต แหล่งเดทสุดฮอตของเกียวโต คือมานั่งเลียบแม่น้ำคาโมะคู่รักเพียบบรรยากาศเอาไปเต็มร้อย
บรรยากาศ เต็มร้อย
สวยจังเลยนะคืนนี้
ไม่หรอกมิซุโนะเธอน่าสวยกว่าอีกนะ
บรรยากาศเต็มร้อย
รักเธอนะจ๊ะ
นี่จุดแต่ วันนี้จะไม่มาเที่ยวกับพวกเราเหรอ รับรองว่าต้องสนุกกว่าทางนั้นเป็นไหนๆเลยใช่ไหมไข่เด็ก
หรือว่าไอ้นี่จะเป็น
รับคำเชิญด้วยความเต็มใจ
หา
เย้
ดีมาก เรื่องเมื่อวานเนี่ยจะให้นายชดใช้อย่างสาสมเลย ดังโกนี่แหละเลิศที่สุดแล้ว
สุมิโยชินี่เธอคิดจะกินกี่ไม้เนี่ย
ฮะกล้าต่อปากต่อคำกันเหรอหนูน้อยต้องมอง
ดูสิเรือละเรือ
นั่นสินะ ไม่ได้การละถ้าเป็นแบบนี้ข้าของฝากก็จะ
ไอ้เจ้าลูกชายบ้า
เออนั่นคนต้องสาปที่ลือกันนี่
จริงอ่ะจริงอ่ะ
สวยซ้ำสวยซ้อน
ยาฮูเติมพลังเขาเรียบร้อยเราไปเดินเล่นทางโน้นกันดีกว่านะเดี๋ยวเข้ามา
รอเดี๋ยวสิสุมิโยชิ นี่
อ้าวอะไรกันเนี่ย
ไปซะแล้วเหรอน่าเบื่อจัง
โดนลากไปแบบนี้อาจไม่เลวร้ายก็ได้
ไปกันเถอะโคสกาคุง
มิซุโนะ
เชื่อ
เราไปด้วยนะ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยขอรับ
สุดยอดทัศนศึกษาเนี่ยเจ๋งจริงๆ จะว่าไปแต่แถวนี้มันมีร้านที่อยู่ใน list ของฝากนี่
ที่นี่ที่ไหนอะหลงทางซะแล้วอะ
สวยแล้วถ้าโดนลากเข้าไปเอียวแล้วก็
<laughs> อะไรเนี่ยโดนจังเลยเจ๋งเป้ง
นี่แน่
อะไร
นี่
อ๋อจุเต นี่ซื้อไอ้
โทษทีพอดีฉันมีธุระนะ
ฮะ
เอ๊ะ
ยังไงก็กลับไปก่อนได้เลยนะ ไปละ
อ้าวเฮ้ยจุนเป้
โคสกะคุง
เชะอะไรของเจ้านั่นนะ
เฮ้ยน่าห่วงจังแฮะ จุนเป้คุงไม่รู้เหนือรู้ใต้ซะด้วย
แบบนี้น่าห่วงจริงๆนะ ถ้ากลับไม่ทันมื้อเย็นต้องรับผิดชอบทั้งกลุ่มด้วยสิ
จ่อยเลย
Good
ขอบใจหลายแล้วก็โทษทีนะ
แล้วจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ชื่อของเจ้านายหรือตำแหน่งบ้านอะไรเนี่ยฮะ
ว้าวน่ารักจังเลย
อ่ะ
เฮ้ยลูกแมวนี่นาลูกแมว
ขอโทษนะโคสกะคุงรู้สึกคาใจก็เลยตามมานะจ๊ะ
ธุระอะไรของนายอ่ะ พวกฉันว่าจะตามไปด้วยกันแล้วกันนะ
นะนี่พวกเธอ
เหมียว
อ่ะ
อยู่ไหนนะโคมาซา
เฮ้ยเจ้านั่นมัน
โคมาซะฮะโคมาซะปลอดภัยดีนะ
โคมาซะ
โคมาซะ ปล่อยเลย
พ่อของเจ้าตัวนั้นสินะ
จุนเปนี่หรือว่านายมาช่วยแมวหลงทางเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อ ก็นะ
ดีใจเลยนะ
โอ้นายเองเหรอเนี่ยขอบใจมากๆเลยนะที่ดูแลลูกชายฉันน่ะ จะแทนคุณแล้วนะตามฉันมานี่สิ
ตามเรามานี่สิฮะ
นี่ดูสิมันเหมือนเรียกเราไปเลยว่าไหม
คงบังเอิญมากกว่ามั้ง
ลองไปกันเถอะแล้ว
เดี๋ยว
เอาละที่นี่แหละ
นี่ละ
แต่ที่นี่มัน
ตระกูลอิชิโนเซะก็แปลว่า
บ้านหลักเหรอ
เร็วเข้าสิเตรียมเงินค่าไถ่เผื่อเอาไว้ด้วย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับโคมาสะแล้วก็
รุ่นพี่
ฮะ โอ้บังเอิญจังเลยนะพวกเธอฮะโคมาสะแล้วก็มาสะที่หายตัวไปด้วย
เหมียว
เฮ้ยงั้นคนรู้จักที่เจ้านี่บอกว่าอยู่ที่โทคิวะก็คือ
พวกนายมาทำอะไรกันที่นี่เหรอ
เป็นเจ้านี่จริงๆด้วย
โอ้ นี่น่ะเหรอบ้านหลักของรุ่นพี่นากิในเกียวโต
ทุกปีต้องกลับมาเพื่อประชุมตระกูลน่ะ
บังเอิญจังนะคะ
ชน
แก้ว
มาแล้วมาแล้ว นี่เป็นคู่ชีวิตของผม ชื่อซินดี้
ยินดีต้อนรับค่ะเชิญทำตัวตามสบายเลยนะคะท่านโคซากะ
มีเมียด้วยเหรอเนี่ย
มาสาผู้นี้เป็นแมวที่ประเสริฐมากเลยนะคะแต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียว
ใจอย่างนั้นเหรอตอนเมียตั้งท้องเนี่ยนะ
อย่านะโอกินนี่ต่อหน้าลูกนะเฮ้ย
อะไรเหรอ
อะไรกันเนี่ย
เพราะอย่างนี้ก็เลยไปอยู่ที่โตเกียวกับผมสักพักหนึ่ง แต่ว่าพอดีว่าโคมาสาคลอดได้ปลอดภัยก็ดีใจจนเนื้อเต้นเลยล่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ดีใจเพราะเจออีหนูหรอกนะ เพราะอีหนูจริงๆ
บอกว่าไม่ได้ไปหาไงไม่ได้ไปจริงๆแม่แต่แมวยังมีพวกเมียทะเลาะกันเลยเนี่ย
ได้จริงหิวหรือยังล่ะคะที่รักไม่มีอาหารแมวแต่ว่ากินขนมรองท้องไหมคะ
เอาสิจ๊ะเธอนี่น่ารักจังเลยนะ ไอเฮียก็ให้มันหนักแน่นหน่อยสิ ถ้าจับปลาสองมือไม่สิสามมือเดี๋ยวจะวืดหมดนะ
หา พูดเรื่องอะไรน่ะ
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวยังหัวทึบไม่เปลี่ยนนะเนี่ย
เชอะ
ลาแล้วนะคะรุ่นพี่นากิ
เจอกันที่โรงเรียนนะ
ขอบคุณที่เลี้ยงนะคะ
เบิ้ล
เบิ้ล
ความบังเอิญเนี่ยช่างน่ากลัวจริงๆนะครับ เกียวโตออกจะกว้างใหญ่แท้
ๆน่ากลัวจริงๆรุ่นน้องผู้น่ารัก น่าสงสารพวกคาเอเดะ แต่ฉันกับโคสกะ อาจจะมีชะตาต้องกันก็เป็นได้ งดงามจริงๆงดงามเหลือเกิน My Red Destiny สุดยอด
โคสกะจุนเป เป็นชายที่จะประมาทไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยกินซะอิ่มแปร่เลยแบบนี้คงกินที่โรงแรมไม่ลงแล้วเลยเนาะ
ดูสิ
ฮะ
พระอาทิตย์ตกสวยจังเลยนั่นไง
ตัวทิศอัสดงสิจ๊ะ
แหมสวยมากเลยนะคะ
มีแต่คู่รักทั้งนั้น
เลย
ว้าวเป็นความทรงจำที่ดีจริง
ๆถ้าเกิดเป็นเรากับมิซึโนะ
ถ้าเป็นเรากับจุนเปล่ะ มาที่นี่กันแค่สองคนละก็
อ้าวแย่แล้วต้องกลับโรงแรมแล้วล่ะต้องโดนอาจารย์โกรธแน่เลย
นั่นสิ
รีบกลับกันเถอะ มิซุโนะ คือว่าไอ้นี่ นี่ไงตอบแทนที่ให้ นี่ไง ซื้อมาจากหมู่บ้านละครน่ะ ไม่รู้เธอจะชอบไหมแบบว่า
พี่เจ
อย่า
ขอบใจมากเลยกำลังหาอันนี้อยู่เลย ทีนี้ก็ครบเซตแล้วล่ะ
งั้นเหรอ ดีจังเลย
โคบ้าการไม่มีของฉันหรอกเหรอ
หา ก็เลี้ยงไปตั้งเยอะแล้วดินะ
มาชินกันเซ็ตเอส700
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
เอากลับกันเถอะ
นั่นสิ
夏の風きらめく街に逃げ水追いかけるあなたの姿、深呼吸して追いかけるけど小さく消えてゆく背中にそっとつぶやいた。眠れない夜に目を閉じて思い描く未来には二人の笑顔それ以外もう見えない。こんなに切ない気持ち気づいてくれなくても心にそっと願うだけ。明日になれば叶うはず。すれ違った瞬間に笑いかけてくれたね。それだけで胸が熱い。幸せだから幸せだからストロベリー。
แก๊กซ่าขาเหมียว
มากันพร้อมแล้วครับแผ่ผู้นำตระกูลปรากฏกาย โอ้ ลูกสาวของพ่อเชิญเลือกได้ตามสบาย
อยากได้เจ้าบ่าวคนไหนเลือกเลย
ไม่สนสักคน
การประชุมตระกูลเอจิโนเซะจัดเพื่อหาเจ้าบ่าวให้คุณหนูครับ
ตระกูลบ้าอะไรเนี่ย
วัดชุเนในเกียวโตชิจินินขึ้นชื่อในฐานะวัดแห่งแมว
ในเขตวัดยังมีต้นสนยักษ์ที่เรียกว่าต้นสนแมวด้วยนะในตอนต่อไปของรักน้องต้องมีเหมียว
กลับมาแล้ว
กลับช้าจังนะคะ ที่รัก กลับมาแล้วเหรอ
แล้วพวกเธอมาที่บ้านฉันได้ไงเนี่ย
พูดแบบนี้ได้ยังไงอะอุตส่าห์พาแมวที่ลำบากมาให้ถึงที่แท้ๆเลย
แมวที่ลำบากเหรอ
ใช่แล้วครับมิจิอยากจับนกกระจอกได้จังเลยครับ
ตอนต่อไปของเนียนโค้ยเหมียวตัวที่ 8 อาจารย์สอนวิ่งแห่งเปลวเพลิง ผู้ชายเนี่ยสนใจชุดชั้นในผู้หญิงเป็นปกติเหรอ?